ความหมายสมบัติและการหักเห ผู้คนที่ค้นพบการหักเหของคลื่นก็คือนักดาราศาสตร์และนักคณิตศาสตร์ชาวดัตช์วิลเลบรอดสเนล คำหนึ่งที่เขาพูดไว้ก่อนไป ทำให้เรานักเรียนมุ่งสู่ห้องเรียน ความรู้ของฉันเหรออยากได้ก็เอาไปสิไปเรียนเอาเลย เช่าความรู้ไปฉันหมดแล้ว แล้วนักเรียนทั้งหลายก็มุ่งไปหน้าไปยังห้องเรียน เพื่อไล่ตามความรู้โลกได้เข้าสู่ยุคสมัยของฟิสิกส์แล้ว
ありったけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
ตอนการหักเหของคลื่น
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบอกความหมายของการหักเหของคลื่น การหักเหของคลื่นเป็นปรากฏการณ์ที่ทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นเปลี่ยนแปลงไป เมื่อคลื่นเดินทางผ่านตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่งที่มีความหนาแน่นและความเร็ว ในการเคลื่อนที่แตกต่างกัน ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิศราแก้วโพคา เลขที่ สามสิบห้า ชั้นม ห้าทับสี่นะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่องสาเหตุการเกิดการหักเหของคลื่นนะคะ สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการหักเหของคลื่นคือ การเปลี่ยนแปลงความเร็วของคลื่น เมื่อคลื่นเคลื่อนเมื่อคลื่นเคลื่อนที่จากอีกตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่ง และเมื่อคลื่นเคลื่อนที่จากตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่ง คุณสมบัติของตัวกลางที่เปลี่ยนไปจะส่งผลต่อความเร็วของคลื่น ทำให้คลื่นเคลื่อนที่ช้าลงหรือเร็วขึ้น การหักเหจะเกิดขึ้นเมื่อคลื่นตกกระทบกับแนวรอยต่อระหว่างตัวกลางทั้งสอง โดยทำมุมเฉียงกับแนวรอยต่อ ถ้าคลื่นตกกระทบในแนวตั้งฉากกับผิวรอยต่อ คลื่นจะยังคงเดินทางต่อไปในแนวเดิมแต่ความเร็วจะเปลี่ยนไปนะคะ
Hi ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงติวเตอร์ของกนทิชาลือโสภา ชื่อเล่นชื่อพรีมนะคะ อยู่ชั้นม ห้าทับสี่เลขที่ สามสิบเก้า เลยนะคะ พบกันเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้ฟังเยอะเกินอาจจะโอ๊ยรับเนื้อหาไม่ไหว ข้อมูลเยอะเกิน โอเคค่ะ relax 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 นะคะ อ่า เปิดสมองให้โล่ง เออ คนเก่าก็ลืมมันไปก่อนนะคะ เรียนก่อนทุกคนเรียนก่อน อ่า ต่อมาการหักเหของคลื่นแสง แสงเนี่ยเห็นไหมโอ้ยที่น่าดูไบรท์ที่น่าดูมีอารมณ์อะไรเนี่ยเพราะมันมีแสงนั่นแหละค่ะทุกคน อ่ะ อันดับแรก ทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมคะว่า อุ้ยคุ้นหน้าคุ้นตาเจอมาตั้งแต่เด็กห้ามเอานิ้วชี้นะคะเดี๋ยวจะนิ้วกุด เออ นี่ สายรุ้ง อ่ะ สายรุ้งอ่ะ การที่เราเอากระจกสามเหลี่ยมนะคะ กระจกสามเหลี่ยมปริซึมนะคะ มาส่องดูกับแสงเนี่ย แล้วก็จะเห็นแสงพระอาทิตย์ ก็จะเห็นแสงรุ้งออกมาใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ก็เพราะว่า เมื่อแสงสีขาวนะคะ ประกอบด้วยสีต่างๆ ผ่าน ปริซึมค่ะ แสงต่างๆก็จะหักเหมุมที่มันไม่เท่ากันนะคะ ก็จะทำให้แยกสีออกนะคะ เป็นรุ้งที่สวยงามทำให้ปรากฏเกิดปรากฏการณ์อะไรคะ รุ้งกินน้ำเนี่ยค่ะ มันก็เกิดจากหลักการเดียวกันนะคะ โดยมีละอองเนี่ยเออละอองในอากาศทำให้ หน้าที่มันเหมือนปริซึมนะคะ มันเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ฝนตกฝนตก ฝนตกแล้วเป็นไง เกิดสายรุ้งเพราะอะไร อ่า แสงมันมา ปึ๊บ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 กับละอองน้ำเสร็จแล้วมันก็มาเข้าตาเราอ๋อไม่ใช่อ๋อเรามองเห็น เออ นี่นะคะเราก็จะมองเห็นรุ้งโอ้ยสวยสวยสวยแล้วคนแก่ๆก็บอกว่า อย่าไปมองนะอย่าไปนิ้วชี้นะคะเดี๋ยวนิ้วกุดเอาทำอะไรต้องทำอะไร <laughs> รู้ดี อ่าต่อมาการหักเหของคลื่นแสง แสง เอ้ย เสียง เอ้ย ติวเตอร์ก็ ไปหมดแล้วสมองสมองไม่มีแล้ว อ่าในวันที่อากาศร้อนเนี่ย คนจะแบบเสียงก็จะเดินทางไม่ไกลใช่ไหมอากาศมันร้อนเนาะเพราะว่าคลื่นน่ะก็จะเดินผ่านดิน พื้นดินที่หักเหเบนขึ้นไปในอากาศที่มันเย็นกว่านะคะ แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ย พื้นที่มันดินมันเย็นกว่าอากาศด้านบนน่ะ เสียงก็จะหักเหสะท้อนกลับลงมาทำให้เราได้ยินเสียงไกลขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน
กระจกหกด้าน วันนี้ขอเสนอเรื่องกฎของสเนล กฎของสเนลเดการ์ตจะพูดถึงการหักเหของแสงเป็นสูตรอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างมุมตกกระทบและมุมหักเห และมุมดัชนีหักเหของตัวกลางค่ะ ดัชนีหักเหหรือ refractive index เป็นค่าที่บ่งบอกถึงความสามารถของตัวกลางในการหักเหแสงโดยทั่วไปตัวกลางที่มีดัชนีหักเหสูง จะทำให้แสงเบนเข้าหาเส้นในแนวฉากนั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรายการกระจกหกด้าน
สวัสดีครับ
ปัจจัยที่มีผลต่อการหักเหของคลื่น หนึ่ง ความหนาแน่นของตัวกลาง คือคลื่นที่จะเคลื่อนที่ได้เร็วในตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า และช้าลงที่ความหนาแน่นมากกว่า สอง ดัชนีหักเหคือ ค่าดัชนีหักเหของตัวกลางแต่ละชนิดหักเหสูงหมายถึงแสงที่เคลื่อนที่หรือคลื่นที่เคลื่อนที่ได้ช้าที่มีค่าไม่เท่ากัน ดัชนี สาม มุมตกกระทบ มุมตกกระทบคือมุมที่เคลื่อนที่บนผิวของตัวกลาง มีทิศทางของการหักเห ไปในทิศทางต่างๆ สี่ ชนิดของคลื่น คลื่นแต่ละชนิด เช่น เสียง แสง คลื่นน้ำ มีการตอบสนองการหักเหที่แตกต่างกัน เช่น เสียง คือการหักเหที่สามารถใช้เสียงผ่าน จุดต่างๆได้ที่อุณหภูมิต่างกันหรือไม่ต่างกันเป็นต้น
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพัฒน์ศรีหาดเลขที่สี่มทับสี่ครับจะมาบอกความแตกต่างระหว่างการสะท้อนและการหักเหครับ การสะท้อนหรือ reflection คือการที่คลื่นเปลี่ยนทิศทางกลับเข้าสู่ตัวกลางเดิม ในขณะที่การหักเหหรือ refraction คือการที่คลื่นเปลี่ยนทิศทางและเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางใหม่ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณสุดาคุณาวิรโชติ เลขที่ สิบแปด ม ห้าทับสี่ ต่อมาเราจะมาลองดูการทดลองกันดีกว่า มีอุปกรณ์ที่ต้องใช้อยู่ สาม อย่างค่ะ คือ หนึ่ง ชุดถาดคลื่น สอง ฉากจับภาพ สาม แผ่นกระจกใสสี่เหลี่ยมค่ะ สร้างคลื่นหน้าตรงบนถาดคลื่นก่อนนะคะ สอง วางกระจกใสสี่เหลี่ยมลงถาดคลื่น ให้ผิวของกระจกอยู่ใต้ผิวน้ำประมาณ สอง มิลลิเมตรนะคะ สาม จัดแผ่นกระจกให้ขอบกระจกขนานกับแนวคลื่นค่ะ บริเวณเหนือกระจกจะเป็นน้ำตื้น และในบริเวณรอบๆกระจกจะเป็นน้ำลึกนะคะ สังเกตทิศทางการเคลื่อนที่และความยาวของคลื่น ทั้งน้ำตื้นและน้ำลึก กระจกให้ขอบกระจกทำมุมกับหน้าคลื่นนะคะ และสังเกตการเคลื่อนที่ความยาว เพื่อศึกษาการหักเหของคลื่นค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องประโยชน์ของการหักเหของคลื่นในชีวิตประจำวันค่ะ ตัวอย่างแรกก็คือแว่นตาและเลนส์ค่ะ แว่นตาและเลนส์ต่างๆ อาศัยการหักเหของแสง เพื่อแก้ไขปัญหาทางสายตาค่ะ เช่น สายตาสั้น สายตายาว และสายตาเอียงค่ะ เลนส์จะหักเหแสงให้รวมกันหรือกระจายตัวออกจากกัน เพื่อให้แสงตกกระทบจอประสาทตาได้อย่างเหมาะสมค่ะ
ตัวอย่างที่สองนะคะ คลื่นวิทยุ การหักเหของคลื่นวิทยุทำให้เราสามารถรับสัญญาณวิทยุได้ แม้ว่าจะมีสิ่งกีดขวางอยู่ก็ตามค่ะ